เอาละทุกคนเนี่ยตอนนี้ก็อยู่กับผมนะครับแล้วก็อยู่กับต้นนะฮะวันนี้เรามา รับอาชีพสุจริตนะหลังจากรอบที่แล้วนะครับเราได้ไปปล้นบ้านคนอื่นเขานะซึ่งก็แน่นอนว่า นั่นแหละครับเกือบตายนะฮะรอบนี้เราเลยเปลี่ยนมาทำอาชีพสุจริตบ้างนะนั่นก็คือการรับจ้างทำความสะอาดนะฮะ
โอ๊ะ
ไปต้นกลับ
กลับเลย กลับเถอะ
<laughs> ประตูล็อกอีกแล้ว
ไป เอ๊
ต้นทางเลือกแรกไหม
ทางไหนหน้าต่าง
นี่ไง
โอ้โห
มันเป็นทางเลือกแรกสำหรับกูเสมอตอนเจอผี
โอ้โหปา ปาด ปาดเป็นไม้ถูดีไหมเนี่ย เฮ้
เฮ้ยนี่มันมีให้เก็บด้วย
ย เปิดด้วยอ่ะ
ให้กูเก็บทีละชิ้นเนี่ย เพื่อที่จะมาทิ้งถังขยะโอ้โหขอทีเถอะ
ทำไมเราไม่ใช้อาชีพโจรของเราต่อ
อืมเดี๋ยวมึงก็เสี่ยงตายเอาอาชีพสุจริตดีกว่า
เราเอาอะไรมามั่นใจ ว่าเราทำอาชีพสุจริตแล้วเราจะไม่เสี่ยง
อืมไม่เสี่ยงหรอกคนดีย่อมได้ดีต้น
ชัวร์
อืมเชื่อใครก็ได้ยกเว้นกู
อ่านั่นเนี่ยเห็นไหม
เอาละปะล่ะตรงนี้แล้วปะล่ะ จังหวะเนี้ยจังหวะนี้ต้องบึ้มแล้วอ่ะ
ห้องนี้ได้
โอ้ เดี๋ยวกูอาสาเก็บขยะให้ เฮ้ยต้นนี่นี่นี่
กูต้องถูก
อ๋อทิ้งตรงนี้ได้โอเครีบถูดิรีบถู ไม่ต้องเคาะไม่เคาะกูไม่รู้กูปิดประตูเลย
ไอ้อ้าว ไอ้คอทำไม
ไม่รู้
ไอ้คอเหรอ
กูไม่ได้เคาะกูเก็บขยะอยู่ ต้น
ฮะ
ม่านเปิดเอง
มึงไม่ใช่เปิดใช่ไหม
กูเก็บขยะอยู่แย่งอาชีพกูอีกกูถูพื้นนี่แหละ
ก็เห็นไม่ทำหน้าที่
ทำอยู่นะก็เก็บขยะอยู่ กำลังถูพื้นอยู่ รู้สึกว่าการถูพื้นนี่มันดีจริงๆเลยต้น อะไร ถึงขั้นไม่ตัดคือไม่ดี จงอธิบายสิ่งที่เจ้าเจอเมื่อกี้มา โอเคกูรู้แล้ว ไอ้นั่นใช่ไหม
เห็นเหรอ
อ่าแดงๆใช่ไหม ใช่ปะ
ใช่แล้วครับ
อ่า
เฮ้ย
อ่า
ก่อนรับงานอะถามประวัติเจ้าของบ้านยัง
ถามแล้วก็ไม่ตอบ
เขาเต้นเป็นอย่างเดียวใช่ไหม
ใช่ กูเห็นเขาลอยไปลอยมากูนึกว่าเขาเต้นเก่ง
กูไม่ใช่คนแล้วอันนั้นอะ แน่ใจนะว่ารับงานกับคน
อืมคนดิ
กุญแจ
ล็อก ห้องนั้นแน่เลยต้นห้องห้องนู้นอะห้องตรงขวามือตรงเนี้ย
แต่แน่มีไหม
เอาเลยปะล่ะ จังหวะนี้เอาเลยปะล่ะเออเอาเลยปะล่ะ
เอาเลยปะล่ะ เอาเลยปะล่ะ
โอ้ยโอ้โห
อะไร
เฮ้ยมึงมาก่ออะไรตรงนั้น
อะไรวะ
เมื่อกี้มันมีเอ่อไม่ไม่ใช่คนแน่นอนมันเกาะอยู่ตรงเนี้ยนั่งเกาะอยู่เงี้ย
เกาะหน้าต่าง
ต้น เจ้าของบ้านเขาเรียก
กูต้องเปิด กูไม่เปิดอ่ะ
ไม่เป็นไรกูไม่เปิดเหมือนกัน มีอะไรก็นั่นแหละตะโกนคุยกัน <laughs> มีอะไรตะโกนคุยกันแล้วกันเนาะ
เออ
ไม่ได้ดิ กูเอ้รับงานไปแล้ว เดี๋ยวเขาไม่จ่ายตังค์อุ้ย ต้น
ครับ โอ้ เฮ้ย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 
กูทำงานของกูต่อดีกว่า
มีอะไรก็บอกเพื่อนดี
กูทำงานของกูต่อดีกว่า
ๆมีอะไรก็บอกเพื่อนดีๆดิ
เจ้าของบ้านเขามาดูไงแบบมาสอดส่องว่าแบบเฮ้ยไอ้พวกนี้สองคนนี้ทำงานจริงไหมน่าอะไรอย่างเงี้ย
ไม่วะ
ใช่ ต้นกุญแจอยู่ที่มึงใช่ปะ
ครับ
อืม ดูถ้ากูเก็บแล้วยังไงกุญแจก็อยู่ที่มึงฉะนั้นไป เสียงอะไรวะ ไปเถอะ
เชื่อไปเอง
กูก้มแหละ ไม่รู้ไม่เจอเท่ากับไม่โดนหลอก โอเค
เห็นเหมือนกันใช่ไหม บี หนึ่ง
ใช่เลย บี สอง
เราควรทำยังไงต่อ บี หนึ่ง
ทางเลือกแรกไง
ทางเลือกแรกใช่ไหม
ใช่
ไป
ไป
<laughs> ไปห้ามกันเลย
ห้ามทำไมแล้ว
โอ้ย ไอคนรับงานก็ ขอสองเท่าอะนะของค่าแรงอะ
มึงไปขอเจ้าของเองดิ กูไม่คุยรอบสองนะกูเจออย่างเงี้ยกูคุยแค่รอบเดียว
คุยงานยังไงเนี่ย
เวลามึงเจอเขามึงก็แบบนั่นแหละคุยกับเขาเอานะ
อยากรู้จริง
เสียงเหรอ
เปิดวิทยุเหรอ
โอ้โหบ้านมึงตั้งนาฬิกาปลุกเสียงงี้ ขอเถอะครับ มันต้องเป็นคนยังไงวะเจ้าของบ้านเนี่ยตั้งนาฬิกาปลุกเสียงเมื่อกี้ แบบกลัวไม่ตื่นใช่ปะ
สงสัย อ่าหมดแล้ว
เอ่อ quest มีห้องน้ำห้องน้ำ ห้องน้ำห้องนั่งเล่นห้องครัว ต้น
เอ้ย กลับบ้านเลยได้ไหม
<laughs> ทางเลือกแรกเหรอ
หลังเลิกแรกเลย
ไปไหม
เอ้ย
เราต้องทำในสิ่งที่เราทำพฤติกรรมให้ฉันเป็นอิสระ ถูนะถูนะ
แล้ว อ่ะถูกแล้ว อุ้ย
โอเคต้นต้นต้น วิ่ง
วิ่ง
วิ่ง วิ่งเดี๋ยวกูเก็บขยะก่อน วิ่ง
วิ่งแล้ว
วิ่ง งานเราก็ต้อง งานเราต้องเสร็จเดี๋ยวกูทิ้งขยะก่อนโอเค
ตาย
ช่างหัวแม่งแล้วไป
วิ่งวิ่งครับวิ่งวิ่งครับวิ่งวิ่ง
ไม่อยู่แล้ว
วิ่งอย่างเดียวอย่ามองหันหลังกลับ
โอเคล็อก ได้เลยกูทิ้งขยะแป๊บ
ไปแล้วไปแล้ว
ต้นกูขโมยขยะมาด้วย
เอาว่าทำไม ไป
<laughs> เรียบร้อย
ทำความสะอาดบ้านเรียบร้อยแล้วแต่ตายหลังจากปลดปล่อยปีศาจคุณเป็นแฟนของธุรกิจของคุณสิ้นสุดสองอหย่างวะ
ไม่รอดไงครับ <laughs> อ่าลูกงี้น่ากลับบ้านเนาะ ไม่น่าไปปล่อยมันเลยเนาะ
นี่ไงเราไปปลดปล่อยมันนี่ไง
ไม่เป็นไรเราแค่ปล่อยมันมาเดินเล่น
ไม่ใช่เราด้วยมึงด้วย
<laughs> เรามาสองคนแล้วรับผิดชอบร่วมกันดี
เฮ้ย
เอาล่ะทุกคนนะชอบกันไหมครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์แชร์ subscribe ด้วยนะเพื่อเป็นใจแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะเวลาที่พวกผมลงคลิปใหม่ได้มีการแจ้งเตือนขึ้นนะส่วนใครที่อยากพูดคุยก็สามารถคอมเมนต์มาที่ข้างล่างได้เลยนะฮะแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนนะบ๊ายใครคอวะ